สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สิบเอ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องเลย เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของเอมิลสมิธโลนะฮะ โดยที่ในช่วงท้ายเกมจูรัสครุสกาของวัตฟอร์ดเนี่ยโดนใบแดงไล่ออกไปด้วย เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป ศูนย์ศูนย์ ครับ โดยที่ท้ายเกมเจ้าบ้านเหลือ สิบ คนจากที่เมสันโฮเกตโดนใบแดงไล่ออกไป ลีดส์ยูไนเต็ดวันนี้เสมอกับเลสเตอร์ไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากลาฟินยาครับ แต่ว่าทีมเยือนมาตีเสมอได้จากฮาวิบาร์นะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สามสอง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากอลิสันเบเกอร์ครับ ทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็อีก สองลูกมาจากปาโบฟอร์เนล แล้วก็เคิร์ซูมา ส่วนลิเวอร์พูลได้ สอง ประตูจากฟรีคิกของเทรนต์ แล้วก็ลูกยิงสุดยอดของดีวอกโอลิกี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังเป็นเชลซีที่ ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สอง และก็ สาม เป็นแมนซิตี้กับเวสต์แฮมมี ยี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน อันดับ สี่ เป็นลิเวอร์พูลมี ยี่สิบสอง อันดับ ห้า อาร์เซนอลครับแรงขึ้นมาที่ ยี่สิบ คะแนน อันดับ หก กับ เจ็ด เป็นแมนยูกับไบรตันมีทีมละ สิบเจ็ด อันดับ แปด กับ เก้า ฟุบแล้วก็สเปอร์ครับมีทีมละ สิบหก อันดับ สิบ ถึงอันดับที่ สิบสอง ครับมีคริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตัน เลสเตอร์มีทีมละ สิบห้า คะแนนอันดับ สิบสาม เซาแธมป์ตันมี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสี่ เบรนท์ฟอร์ดมี สิบสอง อันดับ สิบห้า ลีดมี สิบเอ็ด อันดับ สิบหก และก็ สิบเจ็ด อย่างวิลล่ากับวัตฟอร์ดมีทีมละ สิบ อันดับ สิบแปด เบอร์ลี่มี แปด แล้วก็ สอง อันดับสุดท้ายครับ นิวคาสเซิลกับนอริชซิตี้เก็บไปทีมละ ห้า คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบสอง วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนก็จะมีเลสเตอร์เปิดบ้านเจอเชลซี แอสตันวิลล่าพบไบรตัน เบอร์ลี่เจอคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิลพบเบรนท์ฟอร์ด นอริชจะเจอกับเซาแธมป์ตัน วัตฟอร์ดเปิดบ้านเจอแมนยู วูฟเจอกับทางเวสต์แฮม แล้วก็คู่ดึกเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจออาร์เซนอล ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็จะมีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน แล้วก็สเปอร์พบลีดยูไนเต็ด